สวัสดีค่ะ หากเราให้ความสำคัญกับสาระของชีวิตที่ผิดที่ผิดเวลาผิดคน ก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะคะ จุ๊บได้ทำซีรีส์ หก เรื่องที่น่าเสียดายถ้าไม่ได้ทำค่ะ ใน อี พี นี้คือไม่ได้ทำตามความฝันของตัวเอง จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างสุดซึ้งเลยล่ะค่ะ ฟังกันในคลิปนี้นะคะ
Well-Rounded Life by Coach Jub.
เพราะความฝันไม่มีวันหมดอายุ แต่ตัวเรานี่แหละค่ะ มีวันหมดอายุ ช่องชีวิตดี สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ มีคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ ให้ชีวิตมีความสุข และเรื่องธรรมะสุขใจค่ะ เป็นเพื่อนกันได้นะคะ เพื่อนใหม่จะฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆค่ะ คลิปนี้นะคะ จุ๊บจะช่วยส่งเสริมกำลังใจ ช่วยฉุดพลัง ให้คุณหาโอกาสทำตามความฝันของตัวเองค่ะมีหลายคนที่จะพูดคุยด้วย ฝันที่จะมีชีวิตที่ดีนะคะ มีสุขภาพที่ดี มีโมเมนต์ของการเป็นคนที่เสพติดการออกกำลังกาย มีเวลาให้กับครอบครัว มีเวลาในการปฏิบัติธรรม หรือแบ่งเวลามาขายของออนไลน์นะคะ หรือแม้กระทั่งการได้มีเวลาจิบเครื่องดื่มชิลๆ นั่งเล่นเกม อ่านหนังสือดีๆในบรรยากาศสบายๆนะคะนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างของฝันเล็กๆค่ะ ที่เพื่อนๆมาคุยกัน แต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ แล้วความฝันของคุณล่ะคะ อยากจะทำอะไรบ้างคะ ที่ยังไม่ได้ทำ แบ่งปันกันมาได้ในคอมเมนต์นี้นะคะ หลายคนมีความฝัน แล้วไม่ได้เริ่มต้นทำสักทีอะค่ะ ข้ออ้างที่สุดเก๋ที่ให้กับตัวเองก็คือ งานยุ่ง ไม่มีเวลา เหนื่อยอยากพัก ไม่กล้าฝัน อยากทำแต่เป็นเรื่องที่ไกลเกินตัว กลัวล้มเหลว กลัวทำไปแล้วจะเสียเวลาถ้าทำไม่สำเร็จ ขี้เกียจทำ ถ้ากลัวก้าวแล้วเจ็บอะค่ะ ก็จะไม่ได้ทำตามความฝันสักที เราจึงไม่ได้ทำอะไรที่เป็นจริงเป็นจังตามที่อยากทำไงคะ เวลาผ่านไปทุกวัน เราก็ทำงานเพลินๆไป เผลอแป๊บเดียวค่ะ เวลาผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนหนึ่งปี อีกสิบปี ยี่สิบปีมองย้อนไป ก็อาจจะเสียดายเวลาที่ไม่ได้ทำตั้งแต่วันนั้นนะคะ จุ๊บอยากจะบอกว่าเราสามารถที่จะแบ่งปันจัดสรรเวลาให้กับสิ่งที่เราปรารถนาค่ะ จะได้ไม่จบแบบเจ็บนะคะ ไม่มุมานะทำงานจนชีวิตขาดสิ่งที่ต้องทำตามความฝันค่ะเพียงแค่เราต้องกล้าเผชิญกับทุกข้ออ้าง ด้วยการเริ่มต้นทำ กล้าที่จะลงมือทำค่ะ เพราะความฝันไม่มีวันหมดอายุนะคะ แต่อายุคนเรานี่แหละค่ะ ที่จะหมดอายุ ดังนั้นนะคะ คุณควรที่จะทำความฝันของคุณนะคะ ในตอนที่ยังมีพลัง มีไฟอยู่ค่ะ เพราะหากว่าเราทำไปแล้วนะคะ ไม่สำเร็จ เราก็ยังมีเวลาที่จะทำให้สุดกำลัง สุดความตั้งใจ สุดพลังของเราค่ะ ยังไม่สายที่จะล่าฝันไงคะ ไม่เริ่มต้นตอนนี้ถึงเวลาที่จะทำตามความฝัน อายุอานามความพร้อมทางกายภาพอาจจะไม่อำนวยแล้วก็ได้นะคะ วอลต์ดิสนีย์ค่ะ ก็ได้กล่าวว่าความฝันของเราสามารถที่จะเป็นจริงได้ หากเรากล้าที่จะไขว่คว้ามันค่ะ และนี่คือหนึ่งในเรื่องราวดีๆของซีรีส์ หก เรื่องที่น่าเสียดายถ้าไม่ได้ทำค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ในการช่วยสร้างพลังบวกให้กับชีวิตค่ะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับจุ๊บได้นะคะ ฝากกดไลค์เพื่อนใหม่จุ๊บฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับสาระเพื่อชีวิตที่ดีรอบด้านได้ใหม่ค่ะ ใน Channel ชีวิตดี สามร้อยหกสิบ องศา by Coach Jub นะคะ สวัสดีค่ะ